สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนวันนี้มาพบกับ Teacher นัทเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเราจะมาทบทวนกันในเรื่องของการเรียนในหน่วยที่2นะคะแต่ก่อนอื่นเรามาดูเฉลยการบ้านของเมื่อวานกันก่อนเลยค่ะ ข้อ1นะคะ จงเขียนเลขต่อไปนี้เป็นตัวเลขไทยและตัวหนังสือค่ะ เลขก็คือ741สามารถเขียนเป็นตัวเลขไทยได้ดังนี้เลยค่ะ ต่อมานะคะข้อ2ค่ะจงบอกค่าประจำหลักของเลขโดดต่อไปนี้ก็คือ863ใช่ไหมคะเราจะเริ่มดูกันที่หลักหน่วยก่อนนะคะ3อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ3ค่ะ6อยู่ในหลัก10มีค่าเท่ากับ60ค่ะ8อยู่ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับ800ค่ะ ข้อที่3นะคะจงเขียนตัวเลขในรูปแบบการกระจายค่ะเลขก็คือ509ค่ะ เราจะเริ่มกันที่หลักหน่วยก่อนนะคะ9อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ9 0อยู่ในหลัก10มีค่าเท่ากับ0ค่ะ5อยู่ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับ500เขียนในรูปการกระจายได้ดังนี้ก็คือ500บวก0บวก9หรือสามารถเขียนได้อีกอย่างหนึ่งก็คือ500บวก9นั่นเองค่ะเด็กๆจะเขียนทั้ง2แบบนี้ไม่ผิดนะคะแต่แค่เลข0เขาไม่นิยมเขียนกันค่ะที่4นะคะ347ช่องสี่เหลี่ยมและ491ควรใส่เครื่องหมายใดคะมีน้อยกว่ามากกว่าและเท่ากับค่ะเฉลยนะคะ ใส่เครื่องหมายน้อยกว่านะคะเพราะว่า3อยู่ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับ300ส่วน4นะคะอยู่ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับ400ค่ะ300น้อยกว่า400นะคะเพราะฉะนั้นจึงใส่เป็น เครื่องหมายน้อยกว่าค่ะข้อที่5นะคะสามารถเรียงลำดับจากน้อยไปมากได้ดังนี้ก็คือ743 812 866และ872ค่ะ ต่อมาค่ะเรียงลำดับจากมากไปน้อยค่ะเรียงได้ดังนี้ก็คือ677 563 231และ40ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทบทวนจำนวนคู่จำนวนคี่กันเลยนะคะ เด็กๆขอทวนก่อนค่ะว่าจำนวนคู่มีอะไรบ้างจำนวนคู่ก็คือ0 2 4 6 8ค่ะส่วนจำนวนคี่นะคะก็จะเป็น1 3 5 7และ9ค่ะในการพิจารณาจำนวนคู่หรือจำนวนคี่นะคะให้พิจารณาเลขโดดที่อยู่ในหลักหน่วยของจำนวนนั้นค่ะ มาดูที่ตัวอย่างที่1นะคะ28หลักหน่วยก็คือเลขอะไรคะเลข8ถูกต้องค่ะดังนั้น28เป็นจำนวนคู่หรือจำนวนคี่คะ เฉลยนะคะ 28 เป็นจำนวนคู่ค่ะ เพราะว่าเลข 8 ที่อยู่ในหลักหน่วยเป็นจำนวนคู่ค่ะ ต่อมาค่ะ 95 นะคะ เลขอะไรเอ่ยที่อยู่ในหลักหน่วย ถูกต้องค่ะ เลข 5 นะคะ ดังนั้นเลข 5 ที่ขีดเส้นใต้เป็นจำนวนคู่หรือจำนวนคี่คะ ถูกต้องค่ะ 95 เป็นจำนวนคี่นะคะ เพราะว่าเลข 5 เป็นจำนวนคี่นั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะอีกข้อหนึ่ง 371 ค่ะ เลขอะไรที่อยู่ในหลักหน่วยคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เลขที่อยู่ในหลักหน่วยก็คือเลข 1 นะคะ ดังนั้น 371 จึงเป็นจำนวนคี่ค่ะ ต่อมานะคะอีกข้อหนึ่งค่ะ 530 เป็นจำนวนคู่หรือจำนวนคี่คะ เลยนะคะ 530 เป็นจำนวนคู่นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเราจะมาทบทวนในเรื่องของการนับเพิ่มค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ การนับเพิ่มทีละ2 เป็นการบวกจำนวนที่มีความสัมพันธ์แบบเพิ่มขึ้นทีละ2ต่อเนื่องกันค่ะ มาดูกันที่ตัวอย่างที่1กันเลยนะคะเด็กๆ เด็กๆสงสัยไหมคะว่าทำไมเค้กแต่ละชั้นเนี่ยมันมีจำนวนที่เพิ่มขึ้นและเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ เรามาดูกันเลยค่ะ อันแรกนะคะเด็กๆลองนับสิคะว่ามีเค้กอยู่ทั้งหมดกี่ชิ้นคะ 1 2 มีเค้กอยู่2ชิ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่ อันต่อไปกันเลยค่ะ ต่อมานะคะ เดิมมีเค้กอยู่2ชิ้น เพิ่ม2ชิ้นเป็น2บวก2เท่ากับ4ชิ้นค่ะ มาดูกันที่ชั้นที่3เลยนะคะ จากเดิมนะคะมีทั้งหมด4ชิ้น เพิ่ม2ชิ้นเป็น4บวก2เท่ากับ6ชิ้นนั่นเองค่ะ เด็กๆเห็นไหม ต่อมานะคะมาดูที่ชั้นที่4ค่ะ แต่เดิมมีทั้งหมด6ชิ้น เพิ่ม2ชิ้นเป็น6บวก2เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ6บวก2เท่ากับ8ชิ้นนั่นเองค่ะ จำนวนเริ่มต้นคือ2นับเพิ่มทีละ2นะคะ สามารถเรียงลำดับที่เพิ่มขึ้นได้ดังนี้ค่ะ2 4 6 8 และจำนวนถัดไปเรื่อยๆนะคะ ต่อมานะคะเรามาดูการนับเพิ่มทีละ5ค่ะ เป็นการบวกจำนวนที่มีความสัมพันธ์แบบเพิ่มขึ้นทีละ5ต่อเนื่องกันนะคะ มาชมกันเลยค่ะว่าจะเป็นอย่างไร เด็กๆเห็นไหมคะว่าแต่ละบรรทัดเนี่ยมีลูกปัดอยู่ทั้งหมดอย่างละ 5 ลูกค่ะ สงสัยไหมคะว่าเราจะนับยังไง มาชมกันเลยค่ะ อันแรกนะคะ มีลูกปัด 5 เม็ด เห็นไหมคะ นับสิคะว่ามี 1 2 3 4 และ 5 ค่ะ ต่อมาค่ะ เพิ่ม 5 เม็ดเป็น 5 บวก 5 เท่ากับ 10 เม็ดค่ะ เด็กๆลองนับสิคะว่ามี 10 เม็ดไหม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 นั่นเองค่ะ มาดูบรรทัดต่อไปกันเลยค่ะ ตอนแรกนะคะเรามี 10 เม็ดใช่ไหมคะ ตอนนี้เราเพิ่มอีก 5 เม็ดเป็น 10 บวก 5 เท่ากับ 15 นั่นเองค่ะ มาดูกันที่บรรทัดที่ 4 นะคะ จากเดิมเรามีทั้งหมด 15 เม็ด เพิ่ม 5 เม็ดเป็น 15 บวก 5 เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ 20 นั่นเองค่ะ จำนวนเริ่มต้นคือ 5 นะคะ นับเพิ่มทีละ 5 สามารถเรียงลำดับที่เพิ่มขึ้นได้ดังนี้ค่ะ 5 10 15 20 และจำนวนถัดไปค่ะ ทบทวนเรื่องการนับลด มาเริ่มกันเลยค่ะ การนับลดทีละ 2 เป็นการลบจำนวนที่มีความสัมพันธ์แบบลดลงทีละ 2 ต่อเนื่องกัน ดังภาพนี้นะคะ มีลูกเทนนิสอยู่ 8 ลูกค่ะเด็กๆ ลองนับสิคะว่ามีอยู่ 8 หรือเปล่า ถูกต้องแล้วค่ะ มีอยู่ 8 นะคะ ทีนี้เอาออก 2 ลูก เหลือเท่าไหร่คะเด็กๆ จะเป็น 8 ลบ 2 เท่ากับ 6 นั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ เอาออกอีก 2 ลูก เป็น 6 ลบ 2 ก็เหลือ 4 ลูกค่ะ ต่อมานะคะ จากเดิมเหลือ 4 ใช่ไหมคะ ทีนี้เราเอาออกอีก 2 ลูก 4 ลบ 2 เหลือ 2 ลูกนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ เมื่อกี้เหลือ 2 ใช่ไหมคะ ทีนี้เราเอาออกอีก 2 ลูก 2 ลบ 2 เหลือ 0 นั่นเองค่ะ จำนวนเริ่มต้นคือ 8 นะคะ นับลดทีละ 2 สามารถเรียงลำดับที่ลดลงได้ดังนี้ค่ะ เป็น 8 6 4 2 และ 0 ค่ะ การนับลดทีละ 5 เป็นการลดจำนวนที่มีความสัมพันธ์แบบลดลงทีละ 5 ต่อเนื่องกันค่ะ จะเป็นอย่างไรนั้นมาชมกันเลย เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะว่าดอกไม้แต่ละดอกมีทั้งหมด 5 กลีบค่ะ ในตารางแรกนะคะ มีกลีบดอกไม้ 20 กลีบค่ะ เอาออก 5 กลีบ เหลือเท่าไหร่คะ 20 ลบ 5 เหลือ 15 กลีบค่ะ ต่อไปค่ะ เมื่อกี้เหลือ 15 แล้วใช่ไหม เราเอาออกอีก 5 กลีบ ก็เป็น 15 ลบ 5 เหลือ 10 กลีบนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เมื่อกี้เรามี 10 กลีบแล้วใช่ไหม เราออกอีก 5 กลีบ ก็จะเหลือ 10 ลบ 5 เหลือ 5 กลีบนั่นเองค่ะ เมื่อกี้นะคะเราเหลือ 5 กลีบ เอาออกอีก 5 กลีบก็จะเป็น 5 ลบ 5 เหลือ 0 นั่นเองค่ะ จำนวนเริ่มต้นคือ 20 นับลดทีละ 5 สามารถเรียงลำดับที่ลดลงได้ดังนี้ค่ะ 20 15 10 5 และ 0 ค่ะ ทบทวนการบวกและการลบจำนวนนับไม่เกิน 1,000 ค่ะ ข้อแรกนะคะเป็นการบวกตามแนวตั้งค่ะ เด็กๆสามารถนำกระดาษขึ้นมาและคิดตาม teacher ได้เลยนะคะ ว่าข้อนี้ได้คะแนนเท่าไหร่ แต่ไม่ต้องถ่ายส่งให้ teacher นะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ 9 บวก 0 เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ 9 บวก 0 เท่ากับ 9 ค่ะ 6 บวก 3 ก็เท่ากับ 9 ค่ะ 2 บวก 1 เท่ากับเท่าไหร่คะ 2 บวก 1 ก็เท่ากับ 3 ค่ะ คำตอบในข้อนี้คือ 399 ค่ะ ต่อมาค่ะ 415 บวกกับ 248 ค่ะ 5 บวก 8 เท่ากับ 13 ใส่ 3 แล้วทดไว้ที่หลัก 10 1 ค่ะ 1 บวก 4 เท่ากับ 5 บวกอันที่เราทดอีก 1 เป็น 6 ค่ะ 4 บวก 2 เท่ากับ 6 ค่ะ มาดูการบวกตามแนวนอนนะคะ 241 บวกกับ 57 เท่ากับเท่าไหร่คะ เด็กๆเจอโจทย์แบบนี้เราจะเริ่มบวกกันทีละหน่วยนะคะ เรานำ1มาบวกกับ 7 ก่อน 1 บวก 7 เท่ากับ 8 ค่ะ ต่อมาค่ะ 4 บวก 5 เท่ากับ 9 และ 2 ไม่มีตัวบวกด้วยก็ดึงลงมาเลย ดังนั้นนะคะคำตอบข้อนี้คือ 298 ค่ะ มาดูกันที่ข้อต่อไปนะคะ 415 บวกกับ 46 เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ ถ้าเจอแบบนี้เราก็จะเริ่มทำกันทีละหน่วยเหมือนเดิมนะคะ 5 บวก 6 เท่ากับ 11 ใส่ 1 แล้วทดไว้ 1 ค่ะ 1 บวก 4 เท่ากับ 5 ทดอีก 1 เป็น 6 4 ไม่มีตัวบวกด้วยนะคะ ก็นำมาใส่ได้เลย เพราะฉะนั้นคำตอบในข้อนี้คือ 461 ค่ะ นะคะเป็นการลบตามแนวตั้งค่ะ ให้เด็กๆนำตัวเลขที่มากกว่าขึ้นเป็นตัวตั้งนะคะ ตัวน้อยกว่าเป็นตัวลบค่ะ ข้อนี้จึงเขียนได้เป็น 589 ลบกับ 250 ค่ะ ได้คำตอบเท่าไหร่คะเด็กๆ 9 ลบ 0 เหลือ 9 ค่ะ 8 ลบ 5 เหลือ 3 ค่ะ 5 ลบ 2 ก็เหลือ 3 ค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบในข้อนี้คือ 339 ค่ะ ดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ก็คือ 982 ลบกับ 347 ค่ะ 2 ลบกับ 7 เด็กๆคิดว่าลบกันได้ไหมคะ ลบไม่ได้เพราะว่า 2 มีค่ามากกว่าใช่ไหมคะ 2 จึงไปขอยืม 8 มา 1 8 ก็จะเหลือ 7 2 ก็จะกลายเป็น 12 นะคะ ทีนี้ 12 ลบกับ 7 ลบได้แล้วใช่ไหมคะ 12 ลบ 7 เท่ากับ 5 ค่ะ 7 ลบ 4 เหลือ 3 ค่ะ 9 ลบ 3 เหลือ 6 ค่ะ ดังนั้นคำตอบในข้อนี้คือ 635 ค่ะ ไปนะคะ เป็นการลบตามแนวนอนค่ะ 862 ลบกับ 51 ค่ะ ได้คำตอบยังไงนั้น เดี๋ยวเรามาคิดพร้อมกันเลยค่ะ เด็กๆก็นำหลักเดียวกันมาลบกันก็คือหลักหน่วยลบกับหลักหน่วยนะคะ ก็คือ 2 ลบ 1 เหลือ 1 6 ลบ 5 ก็เหลือ 1 8 ไม่มีตัวลบด้วยใช่ไหมคะ เด็กๆก็นำ 8 มาใส่ได้เลย เพราะฉะนั้นคำตอบในข้อนี้ก็คือ 811 ค่ะ ข้อต่อไปนะคะ 938 ลบกับ 72 ค่ะ มาดูวิธีคิดกันเลยค่ะ เด็กๆก็นำตัวหลักเดียวกันมาลบกันก็คือ 7 ลบ 2 เหลือ 5 ค่ะ 3 ลบ 7 ลบได้ไหมคะ 3 ลบ 7 ลบไม่ได้เพราะว่า 3 มีค่าน้อยกว่านะคะ 3 จึงไปยืม 9 มา 1 9 ก็จะเหลือ 8 3 ก็จะกลายเป็น 13 เพราะว่าไปยืมเขามา 1 ทีนี้ 13 ลบกับ 7 เหลือเท่าไหร่คะ 13 ลบ 7 13 ลบ 7 เหลือ 6 ค่ะ ส่วน 8 ไม่มีตัวลบด้วยก็ดึงมาเลยคำตอบเลยเป็น 865 ค่ะ นะคะ สำหรับโจทย์ถ้าเด็กๆเห็นเลขที่อยู่ในวงเล็บ ให้เด็กๆหาคำตอบในวงเล็บก่อนนะคะ ในวงเล็บข้อนี้ก็คือ 567 ลบกับ 31 ค่ะ 567 ลบกับ 31 ได้คำตอบก็คือเท่าไหร่คะ 7 ลบ 1 เหลือ 6 ค่ะ 6 ลบ 3 เหลือ 3 ส่วน 5 ไม่มีตัวลบด้วยก็ดึงมาเลย ต่อมานะคะ เมื่อเราได้คำตอบในวงเล็บแล้วก็คือ 536 ใช่ไหมคะ ให้เรานำมาบวกกับ 49 ค่ะ 6 บวก 9 เท่ากับ 15 ใส่ 5 ทด 1 นะคะ ในหลัก 10 3 บวก 4 เท่ากับ 7 บวกอีก 1 เป็น 8 ค่ะ ส่วน 5 ไม่มีตัวบวกด้วยก็คือนำมาใส่เลยคำตอบในข้อนี้ก็คือ 585 ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นทบทวนในเรื่องของโจทย์ปัญหาการบวกและการลบค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ฉันมีดินสอ 25 โหล แม่ซื้อมาให้เพิ่มอีก 10 โหล ฉันมีดินสอทั้งหมดกี่โหลคะ ในโจทย์ข้อนี้นะคะ สิ่งที่โจทย์ให้มาก็คือฉันมีดินสออยู่ 25 โหล แม่ซื้อมาให้เพิ่มอีก 10 โหลนะคะ ส่วนที่เขาต้องการถามก็คือ ฉันมีดินสอทั้งหมดกี่โหล ถ้าในโจทย์ปัญหานะคะ เด็กๆเจอคำว่าทั้งหมดเนี่ย ให้เด็กๆนำโจทย์ทั้งหมด สิ่งที่เขากำหนดให้นะคะ มาบวกกันให้หมดเลย ก็คือ 25 บวกกับ 10 ค่ะ แล้วค่อยมาหาคำตอบนะคะ ข้อต่อไปค่ะ ฉันมีเงิน 500 บาท ซื้อขนมไป 150 บาท ฉันเหลือเงินกี่บาท สิ่งที่โจทย์กำหนดมาก็คือ ฉันมีเงิน 500 บาท และก็ซื้อขนมไปอีก 150 บาท สิ่งที่โจทย์ต้องการทราบนะคะ ก็คือฉันเหลือเงินกี่บาทค่ะ คำว่าเหลือเด็กๆเห็นไหมคะว่าในโจทย์ข้อนี้นะคะ มีคำว่าเหลือ เด็กๆต้องนำมาลบกันนะคะ ลบได้ก็คือ 500 ลบกับ 150 ก็จะได้คำตอบที่เราต้องการค่ะ สังเกตง่ายๆเลยก็คือ ถ้าเป็นคำว่าทั้งหมดให้เด็กๆนำมาบวก ถ้าเป็นคำว่าเหลือให้เด็กๆนำมาลบนั่นเองค่ะ สำหรับการบ้านในวันนี้นะคะ มีทั้งหมด 5 ข้อค่ะ จะเป็นการทบทวนที่เราเคยเรียนกันมานะคะ ให้เด็กๆทำใส่ในสมุดไม่ต้องลอกโจทย์นะคะ เขียนคำตอบมาเหมือนเดิมเลย สำหรับวันนี้ Teacher นัทขอตัวลาไปก่อน ขอให้เด็กๆโชคดีในการสอบนะคะ